Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper on a pole. Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go on and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, pull up one eighty, you're my boomerang.
โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน ROV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ เติม ROV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า ห้าสิบ แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม มา roam แบบดีๆเลย ไม่ได้ roam นานเหมือนกันหมึกเนี่ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เจออลิส roam ว่ะ ผมก็ดูอะไรไฮยาเตะ อ๋อไฮยาเตะก็ปรับมาเหมือนกันนะ สุดยอด โคตรเท่อะ เอนโซเท่จัด ปาดมีร่างกลับด้วยเหรอ เฮ้ยเท่จริงเท่จริง สะบัดไปก่อนละกัน เจอยุยว่ะ ผมไม่ค่อยอยากเจอยุยเท่าไหร่เลยอะ ตัวมันน่ารำคาญอะ นาตยาไม่เอาสองอ่ะนาตยา ไม่เอาจะดักเฮ้ผมเอาเอง คุณไม่เอาผมเอาผมโดด นานนาน
First blood.
ใจเย็นนาตยาใจเย็นเพื่อนอลิสน้อยอลิสน้อยหอยสังเอาดิ เอาเปล่าล้มเอ้ยหอยดีว่าลืม สอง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 มาไวๆ อุ้ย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 แรงกว่านะเนี่ย เฮ้ย เอ้ยไม่ตายเฉยเป็นไปได้ไง อุ้ย
You have been defeated.
อลิสไม่ตาย เป็นไปได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เป็นไปได้ไงก่อน เอสคิวไปแล้วนะ ฟาร์มก่อนเลยฟาร์มก่อนเลยเอนโซเดี๋ยวค่อยบวกก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดู carry แล้ว ปลาหมึกมาแล้วเอ๊ะ เฮ้ย มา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 ช่วยช่วย ต้องช่วยไฮยาเตะต้อง support แล้ว เอาได้นะถ้าจะเล่นอ่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย ไม่ได้ละไม่ได้ละเล่นไม่ได้ละเล่นไม่ได้ละ เกี่ยวแม่นจังวะ ไปตีดิตีดิเอาตีเลยตีเลยตีเลยอ้อยไปแล้ว เออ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 ทำไมปิงอะ โอ้ยสิริ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
อืมขอหน่อย
An enemy has been defeated.
สิริขึ้นเฉยไม่ได้เรียก
สุดยอด
An enemy has been defeated.
ไป โอ้เมื่อกี้เสียดายแต่ก็ได้อยู่ได้ได้มังกรมาอยู่ ไม่ได้กดซีรีแต่ทำไมซีรีมันขึ้นวะ ผมต้องเป็นซีรีแล้วแหละ สวยสวยให้เตะสวยอลิสเหรอเดี๋ยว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  ลงออกล้าง ต้องออกล้าง ปะ ขอไปเลนกลางผมไปช่วยก่อนแล้วกัน อ้อย ไอ้ ยุ้ยมันโลน่ะเล่นได้เนี่ย ยูเอมันโลเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เปิดเลยละกัน เปิดยัดยูเอยูฟิกฟิกอันนี้ฟิก จังหวะนี้ฟิกโอ้ยมันช่วยเพื่อนมันช่วยเพื่อน โอ้อยากได้ว่ะอยากได้ว่ะ มันฟิกไปแล้วนะยูเออะ รีสามสิบกว่าวิได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร ป้อมได้อยู่พอดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ้อยน่าจะลงมาอ้อยลงมาอ้อยลงมา เกี่ยว เอนโซเกี่ยวตึงๆมันโหนหนีวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อันติไม่มีนะอันติ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อืมใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนแยกเลยแยกฟาร์มก่อนก็ได้ไป แยกฟาร์มเลยแยกฟาร์มเลย โอ้นาตยาโอ้โหนาตยาเพื่อนนาตยาไม่ไม่
An ally has been defeated.
หนึ่งสามจะเอาอะไรไปอยู่
An ally has been defeated.
เนี่ยเตะไวๆเพื่อน ผมว่าเลนกลางแตกแน่เนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สะบัดไปดิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เปิดไปก่อนเปิดไปก่อน
ถอย
ถอยมาอ้อยน่าจะมาอยู่ เฮ้ยหมึก มาจริงว่ะอ้อยมาจริง ไม่ อืมได้อยู่ได้อยู่
You have been defeated.
ไอ้กลางฟรีนะน่ะ แต่เพิ่ม
Defeated.
มา
An ally has been defeated.
เฮ้ย มันจะตายไม่ตายไอ้เทลเนี่ยเกินไปแล้วเกินแล้วปะ เกินไปปะ ผมว่ามีฟิก
Your team has destroyed a tower.
สวยดิ
An enemy has been defeated.
อ้อยสวยดิ
ไม่อยากจะเชื่อ
อ้อยอย่างนี้ก็สวยครับ เนี่ย เนี่ยแล้วผมก็ต้องมาดูเลนล่างแล้วไฮยาเตะเมื่อไหร่จะมาก่อนไฮยาเตะเพื่อนนายมาได้แล้วเพื่อน มาไวเลย ยื้อให้อยู่ดึงดึงดึงทรงให้อยู่ ดึงทรงทรงให้อยู่เนี่ยผมดึงทรงทรงให้อยู่เนี่ย คลิปเข้าแล้วเข้าเลย รอคลิปรอคลิป สวยดิ สวยดิ
Enemy has been defeated.
ป้อมให้หน่อยดิโอ้อยู่ปะเนี่ยป้อมให้หน่อยป้อมให้หน่อยตีป้อมให้หน่อย โอ้ไม่ตีป้อมเลยเพื่อน เอคิวเลยกันสนาเลย
An enemy has been defeated.
กัน เออ
Executed.
แล้วใครจะเตะไม่ตี ป้อมฟัด
Your team has destroyed a tower.
โอ้ไม่เอาป้อมเลยเพื่อนใครจะเตะ
Ally has been defeated.
ผมว่า <laughs> เลนกลางไอ้ไม่ใช่ดิเลนล่างน่าจะไปนะ ไม่ทันจริงว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ultimate!
นี่ผมเปิดตัดคีย์ไป ผมสู้ไม่ได้จริงนะเนี่ย เอาเปล่า เปิดเปิดส่วนดิยังไง
Your team has destroyed a tower.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ขอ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 
Shut down!
มันจ่ายหมดแล้วเพื่อนเอนโซ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
ลงเลยลงเลยลงเลย เกี่ยวไม่โดนว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มังกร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 นี่มังกรนี่มังกรนี่ มีอันตีอยู่มีอันตีอยู่มีอันตีอยู่ ตายปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
กลาง เสียกลางว่ะ มาได้อยู่ได้อยู่
Your tower has been destroyed.
กลับบ้านก่อนละกัน เป็นเสียกลางไปว่ะทุกคน เทล อุ้ยเทลโลจัด
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ้อยมันผิว ปล่อยอ้อยไปก็ได้แล้วไปเอาตัวอื่นก็ได้ปะ อืมจะตายเนี่ยอ้อย ถึงนั่นน่ะ
An enemy has been defeated.
ไม่รอดอยู่วะ กันกันกันให้ นาริยาถอยเพื่อนถอย
An ally has been defeated.
ปล่อยละ ผมปล่อยนาริยาละ ถ้าจะขนาดนี้ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆ ดึงมา ดึงมาโอ้ไม่ได้วะ อียูมันน่ารำคาญมากอ่ะผมบอกเลย ได้ได้ได้เล่นได้เล่นได้ skin โคตรสวยเลยอ่ะเอนโซอ่ะ สวยจริงสวยจริง
โจมตี เทวนัส
มันออกลางแล้วนะ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ลงมาแน่นอน สวย
Ultimate.
มาตัวเดียววะ เฮ้ยเทลได้ปะ
กำลังไป
Shut down.
ถึงถึง สวย
Onslaught.
ป้อมป้อมตีป้อมเลย
Your team has destroyed a tower.
สวยสวยสวย บนว่ะบนคีบเข้าว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ย นาตยา <laughs> นาตยาเพื่อนทำไรเพื่อน อัดฉีดไหมเนี่ย ตายแน่เลย
An ally has been defeated.
ช่วยไม่ทัน เฮ้ยเวนอมแล้วเวนอมแล้ว เวนอมแล้วเวนอมแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้ย รู้เฉย สวยเอ้ยเอ้ยเอเลนสวย สวยงามสวยงามได้อ้อยสวย
You have defeated an enemy.
เอนโซตายเฉย
Shut down.
ขอโทษขอโทษเอนโซขอโทษพี่ขอโทษ ปล่อยตายเฉย ไฮยาเตะ สองสามอย่าไปกลัวป้อมได้เพื่อน ป้อมทีเดียวสกิดทีเดียวแตก ป้อมป้อมตีตีดิเอ อ
Your team has destroyed a tower.
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณณทีเองด้วยนะครับผมสวัสดีครับ จะเอา dark แล้วนะผมผมว่าจะเอา dark ให้อยู่นะ เปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย น่าจะทันอยู่นะทันอยู่ทันอยู่ ตีทัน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  เวนอมมะเนี่ย โดนล้าเฉยปะ
An enemy has been defeated.
โอ้ล้าปะ ช้าไป ปิดเทลได้ปะ เล่นเล่นเทลได้ปะ เอาเทลเอาเทลเอาเทล
โจมตี เทวดา
สวยใส่เลยใส่เลย
Been defeated. Ultimate.
อลิสอย่าไปกลัวอลิสอย่าไปกลัว
An enemy has been defeated.
สวย ครับผมสวย สวยงามหยดย้อยครับผมสวย เอาป้อมต่อได้กลางได้นะ เอาจบวะนี่ เอาจบวะนี่
Your team has destroyed a tower.
เอาจบวะนี่ ไปครับจบบ้านเรียบร้อยครับผมจบบ้านอย่างสวยงาม
Team has destroyed
สวยครับสวย เล่นด้วยได้ไหมครับเล่นได้ครับผม rank Diamond นะครับผม rank Diamond Diamond เข้ามาเล่นได้เลยนะครับผม
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it.